อืม เรื่องหัวบวมนะ
อืม
อันนี้ก็เราเอา
อ่า
เอ่อเอ็ดเลสลอง ทาดู ตีให้มันนิ่ม วอร์มให้มันอุ่นๆ
ให้มันกระชับลงไป เนี่ยตรงนั้นนะเจ็บมันต้องได้โดนกระแทกเต็มที่แต่เราใส่หมวกกันน็อกนะ หมวกกันน็อกมันต้อง กระแทกไว้เต็มที่เลย สงสัยรถคันนั้น อะไรวะ ลูดไปทั้งคันเลย แต่มันวูบไปเลยอ่ะเพราะ มัน พอมันวืบไปชนแล้วแล้วก็ภาพขาวๆแล้วก็หายไปเลย แล้วมันขับรถไปได้ไงขับไปเรื่อยตรงถึงนู่น ไปรู้สึกตัวเออไปรู้สึกตัวใต้ในอุโมงค์
พ่อเหรอ พาพาสิพาพาไปไม่งั้นมันล้มแล้ว
อืม ล้มก็ชนในนั่นนะ อันนี้
ใช่ เดี๋ยวว่าแบบว่าตอนนั้นอะคือพระพาไปเลยอะ
อืม ขับรถไปถึงไอ้ทางเลี้ยวจะกลับแล้ว เอ๊ะแต่
ไม่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือแบบล้มแล้วนะ
อืม
ถ้าถลอกแบบเนี้ยไม่จริงๆอะ
ไม่ล้มอ่ะ ไม่ล้มแต่ว่า ไม่มันไปเกี่ยวโน่นเกี่ยวนี่ไง ถ้าล้มมันก็แผลอยู่ตรงนั้นแล้ว มันไม่วิ่งไปถึงนู่นล่ะบอกเอ๊ะ เราก็ขับรถเอ๊ะแต่มองซ้ายเอ้ากระจกหายไปไหนวะ เอ๊ะมันเราก็มองดูแขนโอ้โหเลือดออกเลยเต็มเลยเต็มเสื้อเลย อืมอะไรของมันวะ ไปไปล้มที่ไหนชนตรงไหนก็ไม่รู้ ขับรถกลับมาอีก กลับถึงหน้าวัดเอ๊ะก็ไม่เห็นมีอะไรไม่ได้ลงไปอุโมงค์ นี่ลงว่าลง ลงอุโมงค์ด้วยไปกลับตรงนั้น เราไม่ได้ไปทางโน้นอาจจะไป ยงป้ายรถเมล์อะไรตรงนั้นที่มันจอดอยู่ นั่งปลดถอดป้ายทะเบียนออก
ถือไอ้นี่ก่อน จับเวลาไว้ ทาเอ็ดเลส ดูว่าจะหายบวมไหม รู้สึกเป็นยังไงอะ ทาตรงที่ไม่
ตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไร
ทาตรงที่
ตรงนั้นไม่เป็นไร ไม่แสบถ้าไปตรงตรงแผลนั้นแสบ โดนน้ำถ้าแสบ ตรงนี้ไม่แสบ มันอักเสบ จะขยายมา ตายตรงหน้าผากเลยหน้าผากยนยน
ทาน้อยไปหน่อย เหนื่อยปะ
อืม
ตรงนี้เนี่ย รู้สึกไม่แดงแล้วเนาะ
อืม
รู้สึกไม่แดงแล้วเนาะยุบไหม
อืม
ยุบปะ
ไม่รู้ไม่รู้ ต้องต้องดูภาพนะมองไม่รู้ ความรู้สึกเองไม่มี ต้องพิจารณาจากภาพให้มันยุบไป ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกของใส่ ร่วงกับพื้นนั่นนะ
อืม
นี่ใส่หมวกกันน็อกวันป่าเนี่ยเป็นรอยไปเลย ต้องหักเลยแต่
หักในนั้นเลยใช่ไหม
ไม่หักมันห้อยอยู่เพราะ ห้อยอยู่เนี่ยขับรถไปเรื่อย เอ๊ะเราพอไปถึงตรงสี่แยกนั้น เอ๊ะ ถึงไหนแล้วเนี่ย เออมันก็ขับไปตามรถตามถนนไปได้ ไปเรื่อยไปถึงไอ้ ร้านอาหารแกงป้าเลยแกงป่าเลยนะเฮ้ยมันขึ้นสะพานกลับไปโน่นแล้วนี่หว่า เรากลับรถตรงสี่แยกขับวิ่งไปใหม่ ไปเลี้ยวตรงวัด วัดบางบัวนั้นเอ้า ก็ไม่เห็นมีกระจกกระจกลอยอะไรนะ กลับอีกงวดหนึ่งกลับอีกเที่ยวหนึ่งไปโน่น แต่ถึงไอ้อุโมงค์อ่ะแล้วก็เลี้ยวกลับ ถึงขึ้นอุโมงค์แล้วก็เลี้ยวกลับเอ๊ะไม่เห็นมีมันหล่นตรงไหนอ่ะ สงสัยต้องไปดูไอ้ตรงที่ไอ้ตรงต้นต้นไม้นั้นนะ เพราะแขนเขินมันบ้าไปหมด แตก
ไม่รู้สึกตัว
อร่อย เออไม่รู้
พระ ถ้าช่วงวูบอะคือคือแบบ
อืม
คือประสาทไงมันขาดขาดการติดต่อแบบ ช่วง ในแบบ ขาดการสื่อสารภายในอะ
อืม
ช่วงวูบมันจะจะวูบ
ไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัว วูบไปเลย
ช่วงนั้นอะ ถ้าเป็นคนอื่นก็ล้มไปแล้ว
อืม
เนี่ยพระคุ้มครอง ยังงงเอ้ยกลับมาพ่อ
แล้วแขนแขนเนี่ยเป็นรอยนั่นเนี่ยยังไง
แขนถลอก เอองงมากเลยเหมือนเหมือนกับคนล้มอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ยังไง เนี่ยเนี่ย ทาตรงนี้ก็ได้
เหมือนคนล้มรถแหละ
ตรงนี้ปูดปูดเนี่ยเนี่ยตรงนี้ปูดปูด
อืม
ไม่ล้มอ่ะถ้าล้มมันขี่ไปไม่ได้ต้องคนมาพยุงแล้ว
ไม่เหมือนคนล้มรถมาไงก็แบบเอ้ยอะไรวะ
อันนี้มันขี่ไปถึงนั่น
ถลอกปอกเปลือก
อืมเนี่ยลองลองทานี่ เนี่ยเอาเทถ่ายรูปไปก่อน
อืม
มันบวมนะมันแขสงสัยจะถูไปกับ ตัวถังรถอ่ะ แล้วแขนอีกมา เดี๋ยวขับเนี่ยปื๊ดมันถูปื๊ดปื๊ดปื๊ด แล้วหัวไปกระแทกกระจกปุ้ง
น่าซื้อกระจกแบบอย่างนี้เดียวตั้ง
พอ พอหลุดพอหลุดจากกระจกอาจจะมันเลี้ยวพอดี
บางทีไงแบบกำลังมองหันไอ้คันนี้มาแบบ
อืม
นี่เจ็บ
ไม่ไม่มันพอถึงแล้วนั่นวูบเลยอ่ะเอ้ยอะไรวะ มัน
ตึงไหมรู้สึกตึงไหม
ไปเออตึง
รู้สึกยุบไหม
ตึงตึงฮะ
ยุบไหม
เออ ไม่ยุบละ ตึงเลย
ตึง
อืม
<laughs> อย่าทำหน้าผากเบี้ยวนี่เมื่อกี้ทาไว้ <laughs> เดี๋ยวต้องทาพ่อต้องทาเซรั่ม
อืมอืม อืม
ด้วย ใช้มาร์กด้วยดีกะ
เฮ้ยมากเกินไปอะ
เฮ้ยมาร์กก็ดีนะ
ดูแล้วมันต้องมีเหตุมีผลถึงจะใช้มันได้ไม่เปลือง แต่ใช้กับคนที่เขาเขามีปัญหาเราดีกว่าเรายอมลงทุน
เอา ก็นี่ไง นี่ไงคือคือเนี่ยอย่างเงี้ยย้อยมาก
อืม เยรัตดาเนี่ยหน้าตัวเหี่ยวเลย ไอ้ลองเขาใช้ข้าง
เขา เขาไม่ซื้อหรอก
ไม่ซื้ออะไรอ่ะ คนพอไอ้